The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ ก็เป็นรายการที่จัดกันทุกวันพุธในช่อง Nopadol's Story นะครับ ใครเพิ่งฟังครั้งแรกเนี่ย ทุกวันพุธเนี่ยผมจะเอาเรื่อง OKR มาเล่านะครับ แล้วก็ ทำมาตั้งแต่ต้นปีละ ตอนนี้จะถึงปลายปีละนะ จากสัปดาห์ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเอาคอร์สที่เขาพูดถึงการสร้าง Modern Performance Management System นะ หรือจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าระบบการจัดการผลการปฏิบัติงานแบบสมัยใหม่มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ซึ่งมันมีอะไรหลายอย่างที่ลิงก์กับ OKR นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าต่อนะครับ คิดว่าวันนี้อาจจะจบคอร์สนี้ได้นะครับ คือเรื่องต่อไปที่เขาพูดถึงเนี่ยคือเขาบอกว่าในระบบของการจัดการ performance management เนี่ยเราก็สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ มาช่วยได้นะ พวกเทคโนโลยีหรือจะเป็นซอฟต์วงซอฟต์แวร์นะครับ คือการทำแบบนี้มันอาจจะทำให้ระบบมันชัดเจนขึ้น หรือว่ามันใช้ได้ง่ายขึ้นนะ ก็หลากหลายนะซอฟต์แวร์มีเยอะท่านไป search ดู จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะซอฟต์แวร์ OKR นะ จะเป็นซอฟต์แวร์เรื่องของการเอกสารต่างๆ แม้กระทั่งไอ้พวก Office สามหกห้า อย่างเงี้ยเอกสารต่างๆ หรือการให้ feedback กันสื่อสารนะครับ เรามี Asana เรามี เรามี Trello นะครับ หรือพวก Salesforce Betterworks นะครับ หรือแอบโฆษณาซอฟต์แวร์ตัวเองนะครับ C-Score ที่ผมทำนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ OKR ของไทย น่าจะเป็นแห่งเดียวมั้งที่ที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีหลายแห่งก็ก็กำลังใช้อยู่เนี่ย ก็ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ใช้แล้วมันดียังไง มันก็อาจจะทำให้การสื่อสารทำได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ความชัดเจนแทนที่จะต้องทำมาเป็นกระดาษนะ มันก็อาจจะชัดเจนมากขึ้น แต่ผมถึงแม้ว่ามันมีซอฟต์แวร์นะ ผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองพิจารณาดูดีๆ ก่อนที่จะใช้ซอฟต์แวร์ว่าท่านเข้าใจกระบวนการมันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางทีเราอยากจะทำอะไรเนี่ย ผมเริ่มต้น ผมก็ถึงแม้ว่าผมทำซอฟต์แวร์ด้วยนะ ผมอยากให้ทำจากผ่านกระดาษก่อนก็ได้ครับ เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ได้หมดนะซอฟต์แวร์นะทำสามร้อยหกสิบ องศาประเมิน ได้รับ feedback นะครับ เป็นโพลเป็น เป็นระบบการประเมินผลต่างๆนะครับ หรือการระบบการพัฒนา training หรือการ track OKR นะ Profit ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่ที่ก็เป็นซอฟต์แวร์ OKR นะครับ ก็โดยสรุปเนี่ย เขาก็แนะนำว่าไอ้ระบบ performance management ระบบใหม่เนี่ยนะ ก็พยายามจะมาแก้ปัญหาระบบเก่าที่ สองถึงสาม สัปดาห์ก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ไอ้ระบบประเภทที่ว่าปีหนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งเนี่ยเลิกได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันช้าเกินไปนะครับ ลองตั้งเป้าที่มันยากท้าทาย แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ มี mission vision strategy ต่างๆ ที่ชัดเจนนะครับ อย่าง OKR เนี่ยมันก็เป็น continuous process นะครับทำอย่างต่อเนื่องนะแต่ไม่ได้บอกว่า OKR จะมาแทนระบบการประเมินแบบเดิมนะ แต่แต่เล่าให้ฟังเพลินนึกขึ้นมาได้ว่าเออยกตัวอย่างระบบที่มันต่อเนื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าเราต้องมีความชัดเจนเรื่องของ value ของบริษัทเรานะครับ ไม่ใช่คำสวยๆติดกำแพงนะครับ เราต้องเราต้องเอาให้ชัดแล้วก็ไปสร้าง culture นะครับ สร้างวิธีการพัฒนาสร้างระบบการสื่อสารให้มันให้มันสอดคล้องกับ value หรือว่าคุณค่าของบริษัทของเรานะครับเอ่อถ้าเราสามารถมี framework ที่ชัดเจนก็ก็จะดีนะครับ มันก็เราสามารถเลือกได้นะ ลองไปหาดู framework ต่างๆนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการตั้ง framework ในการตั้งเป้าระยะสั้น ลองใช้ OKR ดูนะ ถ้าฟัง OKR มาตลอดก็น่าจะเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ คงคงไม่ต้องมาพูดยาวในในตอนนี้ ไม่งั้นก็จะซ้ำซ้อนกับสิ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยเขาบอกให้มองภาพรวมนะครับเขาเรียก collective contribution นะครับ ให้ดู team performance เป็นหลักนะครับ ว่าทำแล้วมันได้ผลลัพธ์แบบนั้นหรือเปล่า เวลาเราจะให้ feedback พนักงานเนี่ยแยกกันระหว่าง part ของการเขาเรียกว่า personal development เนาะว่าเอออันเนี้ยคุณต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นยังไง กับการที่เราจะมาคุยว่าคุณทำได้ตามเป้าไหม แล้วคุณจะได้เงินเดือนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ทำไมเขาเอาเรื่อง personal development คือการพัฒนาพนักงานแยกออกจากเรื่องการประเมินเงินเดือน เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงประเมินเงินเดือนนะโอ้ยได้น้อยเราไม่อยากฟังแล้ว พัฒนาพัฒนาอะไรไม่อยากฟังแล้วโกรธเนี่ยถ้าแยก session กันเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จมากกว่า คนก็จะฟังมากกว่านะครับ เลือกอะไรก็ตามเนี่ยอย่าให้มันซับซ้อนนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โห สูตรการคำนวณเนี่ยเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าอย่างที่ดีกว่ามันเป็น open question น่ะคือคุณต้องการอะไรจากองค์กร คุณอยากได้รับการสนับสนุนอะไรนะครับ แล้วพูดไม่ใช่ปีหนึ่งพูดครั้งเดียวนะครับ พูดอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกอันนึงเนี่ยคือต้อง train manager ให้ดีนะเพราะว่าบางที manager เนี่ยก็เป็นคนที่ต้องให้ feedback พนักงาน ประเมินพนักงาน ถ้าเกิดเขาไม่กล้าที่จะพูด หรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะพูดเนี่ยเขาก็เขาก็ให้สื่อสารพวกนี้ได้ไม่ดี แล้วบางทีก็เกิดเกิดความขุ่นข้องหมองใจการทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะแยะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ OKR มากนัก แต่ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจไหนๆผมรีวิวคอร์สนี้แล้วก็อยากรีวิวให้มันครบถ้วนนะครับ ก็คือเรื่องของการจ่ายผลตอบแทนนะครับ จริงๆ เรื่องผลตอบแทนเนี่ยมันก็เป็นมันทำหน้าที่หลากหลายแบบเนาะมันมันช่วยให้เกิดการ recognition นะครับ ก็คือการยอมรับ คือการที่เราบอกว่าเฮ้ยผมผมยอมรับว่าคุณเก่ง แต่ว่าเงินเดือนน้อยมากต่ำเตี้ยเลี่ยดินมันมันแปลกๆใช่ป่ะถ้าคุณยอมรับจริงๆเนี่ยว่าคนนี้เก่งเนี่ยไอ้เงินเดือนการจ่ายเงินมันก็น่าจะสมน้ำสมเนื้อนะครับนะวิธีการต่างๆที่เขา encourage เข้ามาคือนอกจากให้การยอมรับแล้วเนี่ยก็คือต้องให้พนักงานเข้ามามีส่วนในการลองดูที่ว่าระบบฐานเงินเดือนของเราเนี่ยนะมันเหมาะสมยังไงมันแฟร์มากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะเป็นมันมีโมเดลเยอะแยะมากมาย อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับว่าใครควรได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับพนักงานเองควรจะมีโอกาสได้พูดคุยในเรื่องของ salary วงเล็บตรงนี้ก็อาจจะเป็นนโยบายหรือเป็น culture ของตะวันตกด้วยนะที่พนักงานหัวหน้าคุยกันเรื่องนี้ได้ แล้วเขาบอกว่ามันควรเป็นกระบวนการที่โปร่งใส โปร่งใสไม่ได้แปลว่าต้องไปเที่ยวบอกเงินเดือนกับทุกคนนะแต่ว่าพนักงานรู้สึกคับข้องหมองใจน่าจะคุยกันได้ด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วที่สำคัญต้องยุติธรรมใช่ไหมคุณตำแหน่งเดียวกันทำงานเหมือนกัน performance เท่ากันแต่เงินเดือนไม่เท่ากันก็จะดูแปลกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการจ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของ flexibility เรื่องของ free time บางคนอาจจะได้เงินเดือนน้อยก็จริงแต่ทำงานน้อยกว่าทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยก็อาจจะจะจะช่วยได้เหมือนกันนะ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันมี work from home work from home ด้วยเนี่ยมันอาจจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในแพ็กเกจของเงินเดือนนะครับ แล้วจำไปว่าไอ้ระบบพวกนี้เปลี่ยนได้เสมอนะครับ เปลี่ยนได้เสมอนะเขามีการพูดถึงนิดนึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ OKR กับไอ้เรื่องของ compensation เรื่องของการจ่ายเงิน ก็เหมือนกับทุกสำนักหรือทุกตำราเลยครับ เขาก็บอกว่าแยกเรื่อง OKR ออกจากการประเมินเพื่อจะจ่ายเงิน อย่าไปใช้วิธีการว่าคุณทำ OKR ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องได้เงินเดือนขึ้น xx เปอร์เซ็นต์คุณทำ OKR ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องได้เงินเดือนขึ้นลดลงอย่างเงี้ยไม่ work ไม่ work ที่ผมเคยพูดมาตลอด เพราะว่าทำแบบนั้นคนก็จะไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าทำอะไรท้าทายนะครับเอ่อคุณต้องทำ OKR ทำไปรีวิว OKR ไป แต่สุดท้ายเนี่ยคุณอย่าไปเอารีวิว OKR ไปทำพร้อมๆกับการประเมินขึ้นเงินเดือนพนักงาน คนจะสับสน ถึงแม้ว่าเราบอกไม่เกี่ยวกัน แต่คุณเอามาพูดต่อกันเนี้ยแยกออกจากกันให้ชัดเจนนะครับ เขาก็มีการพูดถึงเรื่องของอการใช้เรียกว่าระบบ OKR แล้วก็มีระบบการ ขึ้นเงินเดือนด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เเรื่องนี้ผมผมเสริมให้ด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องของจะเรียกว่าจุดที่หลายองค์กรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยระมัดระวัง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ปะปนกันไปหมดนะ เขาก็พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องระบบประเมินโดยใช้ OKR ด้วยนะครับ ไม่ใช่โดยใช้ OKR นะครับ คือคือ คือคอร์สนี้มันพูดถึง OKR อยู่เยอะพอสมควร เขาก็เลยพยายามจะแบ่งแยกให้มันชัดเจนนะครับอ่ะ คราวนี้เขา อย่างแรกนะคือเขาบอกว่าไอ้ตัว ตัวการประเมินเนี่ยเราก็ต้องมองให้เห็นก่อนนะครับว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความต้องการ ในเรื่องของเงินเดือนแตกต่างกัน พนักงานฝ่ายผลิตรูปแบบของ compensation มันอาจจะต่างจากพนักงานขาย ซึ่งมันอาจจะมีเรื่อง commission เข้ามาด้วยนะ วิธีการที่จะรู้ก็คือเราก็ต้องคุยกับเขานะครับ คุยกับ employee คุยกับพนักงาน คุยกับผู้บริหารว่าเฮ้ยกระบวนการในการออกแบบไอ้โครงสร้างเงินเดือนนะควรจะมีเงินเดือนประจำสักกี่เปอร์เซ็นต์ ควรจะมีเงินเดือนที่เขาเรียกว่า variable pay เนี่ยตาม performance สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับลองพูดคุยกันนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันก็ไม่มี one size fit all อยู่แล้ว รูปแบบโครงสร้างเงินเดือนของแต่ละตำแหน่งก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราพูดถึง variable pay variable pay แปลว่ามันก็แล้วแต่ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยคำว่ามากอาจจะนับเป็นจำนวนชิ้นที่ทำ คำว่ามากอาจจะเป็น performance ที่ที่ได้นะครับ อย่างนี้คือ variable pay หรือบางที่เขาก็บอกว่าเป็นโบนัสนะครับ เขาบอกว่าหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็มีองค์กรก็มีทางเลือกนะ บางที่เนี่ยก็บอกว่าไม่มีเลยนะเงินเดือน fix เลยตำแหน่งนี้ก็ได้เท่านี้นะครับ ก็เป็นเงินเดือน fix ก็มี บางที่ก็บอกว่า เออมีนะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย แต่ว่าเราลิงก์กับ overall success แล้วกัน เช่น เราลิงก์กับกำไรของบริษัท ถ้ากำไรเยอะเดี๋ยวเราจะแจกโบนัสเยอะกำไรน้อยก็แจกโบนัสน้อย แต่ว่าไม่ได้ลิงก์กับ performance ของพนักงานแต่ละคนนะครับ หรือบางที่เนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นก็ลิงก์กับแต่ละคนเลย แล้วก็ลิงก์กับความสำเร็จของบริษัทด้วย เช่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นความสำเร็จของบริษัท โบนัสจะเยอะจะน้อยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับกำไรบริษัท แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะขึ้นอยู่กับ performance ของแต่ละ department นะครับ อันเนี้ยคือคือ คือสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ คงไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าถูกหรือผิด ผมว่า culture หรือลักษณะของงานก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ คราวนี้บางทีโบนัส payment เนี่ยถ้า ถ้าบางทีมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ชัดเจน คือจริงๆ มันโอกาสถ้ามันมี variable pay อยู่เนี่ย คือหมายถึงว่ามันขึ้นอยู่กับ performance เนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ว่าเราบอกไม่ได้หรอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะได้โบนัสกี่เดือน เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่า performance ของบริษัท performance ของ department มันมันจะได้เท่าไหร่นะครับนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการให้รางวัลนะครับเขาบอกว่า ที่เรามักจะเห็นกันก็คือการให้รางวัลโบนัสในระดับของทีมนะครับ ก็ ก็ ข้อดีอันนึงนะการให้เป็นทีมเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้มาต้องมาแบ่งแยกกันว่า มิสเตอร์ A ได้เท่าไหร่ B ได้เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันนะครับแต่ข้อข้อข้อควรระวังก็คืออย่าให้แบบทีมแข่งกันแบบ แบบไม่ healthy อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวทีมมันนั้นมันได้โบนัสเยอะเว้ยฉันแกล้งมันเลยอะไรเงี้ยก็ต้องระวังแบบนั้นนะครับเขาบอกว่า ลองมองว่า employee หรือว่าพนักงานเราอ่ะมันคล้ายๆเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทอ่ะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็มีส่วนหนึ่งในการสร้างกำไรใช่ไหม เพราะนั้นเขาก็น่าจะมีส่วนหนึ่งที่จะได้ผลลัพธ์จากกำไรเหมือนเหมือน shareholder จะได้ shareholder คือผู้ถือหุ้นเนี่ยจะได้ dividend จะได้ปันผลหรือจะได้ราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นน่ะแต่พนักงานก็ควรจะได้แชร์จากจาก profit เหมือนกันนะครับมันก็จะทำให้พนักงานเนี่ยทำอะไรก็มุ่งมุ่งไปที่ goal ของบริษัท หรือเอ่อ จะเรียกอะไรนะครับ เป้าหมายหลักของบริษัทนะครับ อีกเรื่องที่จะช่วยได้ก็คือการให้รางวัลแบบ แบบเซอร์ไพรส์ คือการให้รางวัลแบบแบบ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้คนแบบว้าวอ่ะแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ว่าทำแล้วเมื่อไหร่จะได้วะเนี่ยสัญญาว่าจะให้อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบมันมันรู้สึกแบบว้าวเขาเรียก spot bonus คือมันเกิดอะไรที่มันดีๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแบบให้เลยอย่างเงี้ยนะหรือบางที่เขาใช้ peer to peer bonus ก็คือถ้าเพื่อนคนนี้ทำงานทำงานร่วมกันนะเพื่อนร่วมงานคนนี้ทำงานดีเนี่ยอีกคนนึงสามารถให้โบนัสเพื่อนคนนั้นได้ แต่ไม่ใช่ควักกระเป๋าตัวเองให้นะคือสมมุติว่า เราแจกโควต้าคนละ หมื่น บาทให้กับพนักงานหรือ หมื่น หมื่น เหรียญอย่างเงี้ยให้กับพนักงาน แต่ว่าเหรียญเป็นเหรียญที่พนักงานไม่ต้องจ่ายเองนะคุณมีโควต้าให้ให้เหรียญนี้กับเพื่อน แต่เอาเหรียญนี้ไปแลกของรางวัลของบริษัท หรือแม้กระทั่งไปแลกเงินกับบริษัทได้อย่างเงี้ยก็เป็น peer to peer bonus นะครับ หรือเราจะให้เป็นพวก voucher เป็น gift card เป็นอีเวนต์เป็นพิซซ่าเป็นอะไรเป็นเลี้ยงอย่างเงี้ยก็สามารถจะเซอร์ไพรส์พนักงาน แล้วมันก็สร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานได้นะครับ นอกจากเรื่องเงินแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถสร้างได้เขาเรียกว่า recognition program อันนี้อาจจะไปโยงกับ OKR ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินนะ มันเป็นเรื่องของการยอมรับ ยอมรับของใคร หัวหน้ายอมรับลูกน้อง การที่หัวหน้าชมเชยลูกน้องก็เป็น recognition program เพื่อนร่วมงานยอมรับกันเองนะครับ เฮ้ยโอ้คนนี้เก่ง มีระบบให้ reward เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่า peer to peer ใช่ปะหรือแต่แม้กระทั่งระบบการชมเชยกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ง่ายๆที่สุดก็คือเขียน thank you note อย่างปีนี้สิ้นปีละ คุณลองบอกให้พนักงานเขียน thank you note ไปยังเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่คุณประทับใจที่ที่คุณทำงานด้วยแล้วแบบสุดๆอะนะเขาเขียนไปคนที่ได้รับก็รู้สึกโห ปีนี้ ตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยทั้งปีจริงๆ มันชื่นใจเว้ยนะครับ หรือเอ่อเป็นเป็นลักษณะของการสอนงานกันนะครับ เป็น expert ที่คนนี้เป็น mentor เป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็บอกว่าเออคนนี้ที่เราเป็นพี่เลี้ยงให้นะ เหมือนเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงกับกับพนักงานคนหนึ่งพนักงานใหม่แล้วเราเราสามารถที่จะชมเชยเขาได้ว่าเฮ้ยโหพนักงานใหม่คนนี้เนี่ยพัฒนาการดีมากเลย ที่สำคัญอันนึงนะ อันนี้ผมลองกระตุ้นลองให้ท่านลองฟังแล้วก็ลองไปใช้ดูนะ ปีนี้ทั้งปีนะ สองห้าหกห้า เนี่ยไอ้โทษที สองห้าหกสี่ เนี่ย มันมี success story อะไรบ้างไหม หรือมันมี role model มีใครบ้างไหมที่เราเราเราอยากที่จะเล่าให้กับคนอื่นฟังว่าปีนี้เราประทับใจกับการทำงานของคนคนนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาทำงานแล้วประสบความสำเร็จในเวทีต่างๆ มีรางวัลชนะการแข่งขัน หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่ที่แบบคุณอาจจะเป็นแบบไม่ใช่แค่คนเดียวอ่ะ เป็น collect success story ฝ่ายการตลาดมี success story อะไร ฝ่ายการเงินมี success story อะไร หรือว่าเขาเรียกว่า wall of recognition บางทีแปะบอร์ดเลยนะครับ แชร์กันนะ ผมว่าแค่นี้มันก็ก็ชื่นใจพอสมควรแล้วนะครับ คราวนี้ในเรื่องของสรุปนะครับ ในเรื่องของ compensation เรื่องของ recognition เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ่อถ้าคุณใช้ OKR อยู่ด้วยนะไอ้เรื่องการประเมินเพื่อจ่ายเงินกับเรื่องการคุยกันเรื่อง OKR เนี่ยแยกออกจากกันนะ อย่าอย่าทำอย่าทำด้วยกันนะครับ อย่ามาอย่ามาปนกันนะครับเอ่อเวลาจะจะสร้างระบบการจ่ายเงินผลตอบแทนต่างๆนะครับ ลองพิจารณาความต้องการของพนักงานดูนะครับ การจ่ายโบนัสอาจจะทำได้โดยการดูความสำเร็จของบริษัทนะครับ แล้วเขาก็แนะนำว่าอย่าไปดูเฉพาะความสำเร็จเป็นคนๆนะ โบนัสเนี่ยทำเป็นทีมทำเป็นบริษัทจะดีกว่านะ พยายามสอนแล้วก็เชื่อผู้บริหาร manager ในการที่เขาจะหยิบคนที่บอกว่าสมมติคือคือพูดง่ายๆว่าอย่าไป dictate อย่าไปบังคับเขาว่าคนนั้นต้องคนคนนี้ต้องชนะ คนนี้ต้องได้โบนัส คือไอ้พวก spot bonus อย่างเงี้ยให้ให้ manager ตัดสินใจเลยแล้วเชื่อเชื่อถือเขานะครับว่าเอออันเนี้ยเราอาจจะให้budget เขาอันหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยคุณอาจจะไปซื้อ gift voucher แจกลูกน้อง แต่ว่าคุณก็ต้องเลือกนะให้ manager เขาเป็นคนเลือกนะครับเขาบอกว่าบางทีโบนัส reward เนี่ยมันมันสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราจ่ายในสิ่งที่แบบเขาไม่ได้คาดหวังนะครับแล้วจ่ายได้ได้ถูกที่ถูกเวลานะ ไม่ใช่ว่าผ่านไป ห้า ปีแล้วค่อยมาจ่ายอย่างนี้คงไม่ใช่ อีกเรื่องหนึ่งที่ฝากไว้ก็คือ peer recognition program นะครับ ก็คือการที่แต่ละคน recognize ความสำเร็จของแต่ละคนนะครับอ่ะตอนแรกนะผมคิดว่าจะจบ แต่เนื้อหาผมว่ามันเยอะ มากกว่านั้นมันยังมีเรื่องของการสร้างแรงจูงใจกับ หลาย ๆ กลุ่มคนในองค์กร เดี๋ยวเขาว่าคราวหน้าแล้วกันนะครับคราวหน้าคิดว่าจบแน่นะครับ สำหรับคราวนี้ผมขออนุญาต ต่อใน part ที่ สอง ไม่งั้นจะยาวเกินไปนะ ผมทำมาตลอดทั้งปีก็คือ My OKR Diary ที่ผม Record Personal OKR ของผม ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปลายไตรมาสที่ สี่ หรือจะเรียกว่าปลายปีแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ Objective ที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมให้ให้ได้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่ม ทะลุไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เล่ม Key Result หนึ่งจุดสอง เขียน paper ส่ง Interjournal สอง paper อันเนี้ยยังอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ยังคงที่นะครับ เพราะว่ามีงานอยู่อีก สอง งานที่ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับ ก็จะพยายามทำสองงานนั้นให้เสร็จก่อน แล้วก็จะกลับมาเขียนนะครับ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง ตีพิมพ์หนังสือ สอง เล่มในไตรมาสนี้ ได้ หนึ่ง เล่มนะครับ ชื่อ The Lost Skill นะครับ ต้องขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งที่ท่านกรุณาติดตาม แล้วก็ ทำให้หนังสือเล่มนี้ติด bestseller นะครับ แล้วก็มีหลายคนก็กรุณาเขียนรีวิว แล้วก็กรุณาแชร์มากต่างๆ มากมาย มีอีเวนต์อันนึงขออนุญาตประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ ในวันถ้าท่านฟังตรงวันนะ ถ้าฟังไม่ตรงวันต้องขออภัยนะครับ ผมอาจจะวันนี้อาจจะไปโพสต์อยู่ในในเพจด้วยนะครับ คือผมได้รับเชิญจากทางห้องสมุดมารวยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อที่จะไปไลฟ์นะครับ ในวันพฤหัส นี้พฤหัสนี้ก็คือวันที่ สิบหก นะครับ ในเวลา หกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็น เป็นมารวย Book Talk หนังสือ The Lost Skill ทักษะที่หายไปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวจะไปโพสต์ไว้ในเพจด้วยนะครับ เผื่อถ้าท่านฟังได้ทันท่านอาจจะเข้าไปติดตามได้นะครับอ่ะกลับมาที่ Key Result สองจุดสอง คนติดตามฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน สัปดาห์ที่ผ่านมามีคนฟังเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดาวน์โหลดต่อวัน jump มาจากสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า ดาวน์โหลดต่อวัน ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ทุกท่านได้ให้ความสนใจนะครับ Key Result สองจุดสาม มีมีองค์กรใช้ OKR เพิ่มขึ้นอีก หก องค์กรนะครับ ตอนนี้ทำได้ สี่ องค์กรแล้ว แล้วก็จริงๆผมสตาร์ทไปแล้ว แต่ยังมีองค์กรหลายองค์กรยังติดต่อมาอยู่ ถ้าพออยู่ในช่วงนี้ยังพอรับได้นะ เพราะว่าในที่นั่งผมไม่ให้เกิน หก องค์กรแน่นอนนะครับ ตอนนี้กำลังคุยกับอีก หนึ่ง องค์กร แต่ว่าจะจะหลังจากนี้มากๆอาจจะไม่ไม่ทันนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ไปเป็นรุ่นๆนะครับ จะได้ไปพร้อมๆกัน เอ่อ objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมให้ได้ หนึ่งพัน กิโลเมตร ทั้งปีนะ ทั้งปี หนึ่งพัน กิโลเมตร เหมือนอ่านหนังสือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่มนั่นคือทั้งปีนะ ไม่ใช่แค่ไตรมาสนี้นะครับ เอ่อผมวิ่งไปได้ เก้าร้อยหกจุดห้า แล้ว ก็เหลืออีกประมาณ ร้อย กิโลนะครับ กับอีกประมาณ สิบห้า วันก็คง challenge มากสำหรับผมนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรถึงก็ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ Key Result สามจุดสอง น้ำหนักตัว เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมทำได้ เจ็ดสิบแป แปดจุดเก้า ยังถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่าก็ drop มาจากสัปดาห์ที่แล้วที่พุ่งไปที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหก นะครับ แล้วก็ Key Result สามจุดสาม อยู่กับครอบครัวสะสมครบ หนึ่งร้อย วัน ก็ตอนนี้สะสมนี่คือตั้งแต่ทั้งปีนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อย วันพอดี แล้วก็ปีสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้เพิ่มสักวันเลยนะครับ ก็ทำงาน เจ็ด วันเลยนะครับ เอ่อเรื่องสุดท้ายเพื่อให้ไม่ให้ยาวไปนะครับ มี สองสาม เรื่องอยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องแรกเอ่อหลังจากที่หลายท่านติดต่อซื้อไอ้ตัว OKR Diary ไปแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่อยากให้ท่านซื้อแล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆนะ คือผมผมเชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะมีอยากจะเขียนอะไรเงี้ย แล้วพอทิ้งไว้เฉยๆ มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ผมก็เลยจัดโครงการอันนึงขึ้นมา ผมประชาสัมพันธ์ไว้ในเพจนะครับ คือใครที่มี OKR Diary ที่ซื้อไปนะครับ ท่านให้เขียนเป้าหมายปี สองห้าหกห้า มาแล้วส่ง inbox มาให้ผมถ่ายรูปมานะ เอา OKR Diary ที่ท่านมีอยู่นะครับ ที่ท่านซื้อไปเนี่ย เขียนเป้าหมายมา แล้วผมจะมีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ส่งให้ท่าน ไม่ได้ให้ทุกท่านนะครับ ต้องบอกว่ารางวัลมีจำนวนจำกัดบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ว่ายังขออุบไว้ก่อนว่ารางวัลคืออะไรนะครับ แต่จะมีรางวัลแค่อยากกระตุ้นให้ท่านได้เขียนนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะ ก็ไม่ได้บังคับ แต่ว่า point คือไม่อยากให้ไปค้างทิ้งไว้ อันที่สองคือมีคนสอบถามมาก็เลยคิดว่าคงเป็นคอร์สสุดท้ายที่จะทำในปีนี้ ปีหน้าก็คงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อยากคือพอมันใกล้ปีใหม่เนี่ย หลายคนก็อยากที่จะตั้งเป้าหมายชีวิตเนาะเหมือน New Year Resolution แต่ว่าหลายคนก็สอบถามมาว่าอาจารย์อาจารย์เขียน OKR อย่างที่เมื่อกี้ผมอัปเดตอะ My OKR Diary อะที่ผมเพิ่งอัปเดตไปอะอาจารย์เขียนยังไงแบบไหน ขอเป็นออนไลน์คอร์สแล้วกันนะครับ ผมจัดออนไลน์คอร์สไว้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา หนึ่ง ทุ่มถึง สาม ทุ่มผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับท่านลองไปดูรายละเอียดได้นะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงน่าจะขอเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับ เพราะว่าจะมีหนังสือพร้อมลายเซ็นแจกด้วยนะครับ Personal OKR ที่ผมออกมาเมื่อต้นปี ซึ่งซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่ที่ใช้ในการสอนในคอร์สนี้แหละ แล้วก็แจก My OKR Diary หนึ่ง ชุดด้วยนะครับ ก็ท่านลองเข้าไปดูในเพจ Nopadol's Story ได้นะครับ แล้วหรือหรือสนใจท่าน inbox มานะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้นะครับ แต่ขอภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ก็เป็นคอร์สสุดท้าย หลังจากนี้คงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีจัด จนกว่าจะปีใหม่อะนะครับ เพราะว่าดูตารางแล้วเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคครับ ผมคิดว่าประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับเอ่อ OKR OKR Daily น่าจะไม่ใช่ Daily ขอโทษที OKR Weekly ไม่ได้ทำทุกวัน OKR Weekly รายการนี้ก็คงจัดต่อไปนะ ตัดสินใจแล้วว่าตอนแรกคิดว่าจะจัดแค่ปีนี้แล้วก็จะเลิกนะครับ แต่ว่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยที่น่าน่าน่าจะมีการอัปเดตได้ คงจัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีคอนเทนต์นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.